สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวเก่งคือเก่าครับผม ก็มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผม คือเก่าครับ มาอัปเดตครับผม ลูกนำชัยครับ ตัวแทนพ่อครับผม ตัวแทนพ่อ ตัวแทนเหล่านำชัยครับผม ตัวนี้ สิได้เอาไปแทนพ่อมันครับผม ตัวจี๊ดครับ ตัวนี้ ตัวจี๊ด กับความคึกซะก่อนครับผม มันความคึกครับผม มันความคึกครับ ไก่ ไก่หนุ่มครับผม เดือยบ่ทันได้ขึ้นเลย เดือยบ่ทันได้ขึ้นครับผม แต่ว่าความคึกนี่แน่นอนครับ พ่อมันก็สิได้เอาเข้าอู่ก่อนครับผม พักก่อน แล้วสิได้เทสเอาตัวนี้ไปลองแทนพ่อมันครับผม ว่าสิเป็นใด คิดว่ามันน่าจะเด็ดขาดคือพ่อมันครับ เดี๋ยวว่างว่างเดี๋ยวสิเอาเข้าป่าไปลองให้เบิ่งครับผม ถ้าว่างว่าง สิเข้าป่าเทสให้เบิ่ง ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ